ออกบ่อู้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 ตุ้มหักละอ้าย
ตุ่มแตกตุ่มแตก
หัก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 
ตุ่มแตก
อู้
โอ้ยจอมไปก่อนจอมไปก่อน
อู้ อู้ปาดปาดปา
โอ้ยตุ่มแตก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 
ดตุ้มหัก อู้อู้
โอ้ย
ย พ่ออีแม่
เอาเขาไปเบิ้ง
อู้ตุ่มหักเลยนี่
ไปเบิ้งลักษณะตุ่มอ่ะยกโป้มือเกเด้ ปาดโถ
อู้หนักหนัก
เอาเบิ้งทางในก็เฮ้ยหลังนี่เห็ดคักเลย โอ้ย
ค่ะอู้สั่นเลยอ้าย
สั่นบ่
สั่นแล้วถือลายแฮะ อู้ย
เต็มกระตา
เต็มตา เอาลังนั้นมาเลย
แม่มาดิเลย ปกเอาตุ่มปกไว้ก่อนตุ่มปกหลังนี้ไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC เข้าป่าครับผม
แม่จ้ามื้อนี้มาใส่ตุ่มเด้อจ้ะ
ครับมาใส่ตุ่มมื้อนี้ลูกปืนแตกโตตกมาสุดทางมือดำครับผม
รถเพเนาะจ้ะลูกหลานก็เอาตุ่มมา7หลังเด้อจ้ะเพราะว่าตุ่มเหลืออยู่7หลัง
ใส่ไปใส่มาย่างเจ็ดครับผม
แม่นจ้ะ
ครับให้เป็นลุงในบ้านเป็นบ้านในสวนในเด้อครับผมไปลุงไปชมน้ำลุงน้ำร้านครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ไปครับ โอ้จะตีจะทานเด้อ
ให้สุกให้มันเนาะจ้ะ
ส่งให้มานเด้อ หากินหาอยาก ดี
เล็กน้ำอยู่บ่
นี่บ่
หาสุกหามันเนาะจ้ะ
แม่นครับ ละใส่ข้างๆค้อนนั่นล่ะ
นี่บ่
เออพอดีพอดี ตูดบ่กะวะ พอดีละน้องเพื่อนปกไปน้ำเด้อ
จ้ะ
ผมใส่ไปใส่มาคำครับมาคำ
หลังสุดท้ายเนาะจ้ะ
ครับหลังสุดท้าย เอา
ตอนนี้อื่นเสาเด้อจ้ะ
ครับ ครับมื้อเช้าเด้อครับสิ ยับลงอีกก็ได้อีแม่ เลิกๆหน่อยจักหน่อย ครับมื้อเช้าเด้อครับลูกหลานสิยามให้เบิ่ง
แม่นจ้ะ
ครับผม ครับตุนกันยามเช้าครับผม ฝ่าขาวดาวแจ้งมื้ออื่นเนาะยังลุยครับผม
ก็ได้เวลายามจุ่มยามเบ็ดเด้อจ้ะ
ครับแจ้งแล้วครับผมก็มายามเบ็ดยามตุ่มน้ำหลวงน้ำหลานเด้อ
จุ่มเบ็ดป้อมเนาะจ้ะ
ครับใส่เป็นเบ็ดสายเบ็ดปลอมครับผม
แม่นจ้ะ
เก่งเด้อครับ
ถือใหม่
ทึกใหม่บ่น้องเพ่น
แม่น อุ้ยบ่แม่นได้อ้าย
ปลาไหลปลาไหลปลดดีๆปลดดีๆเอ้ยตัวบักคัก
นี่ พูด
เป่งๆเลยครับ ปลดดีๆเด้อ ปลดเสือกออกก่อน รู้ตัวบักใหญ่
บ้าตัวใหญ่แฮะ
ครับต้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินปลาไหลน้ำเด้อครับเมื่อคืนนี่ก็ใส่บ่แล้วก็ถือนอนน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
เลยยามเบิ่งสี่หาลังครับผมได้เอียน ปลาไหลสองตัว เบิ่งลอยลาย
พันจังไดเนาะ
เออ พูดว่า
ส่งๆอยู่นี่
ส่งแล้วเนาะ
ส่งสิหมานอยู่เนาะจ้ะ
หมาน <laughs> ประมาณจะไปใส่
หมานปลาไหลแต่เช้า
พู้นน่ะ ตุ่มนี้มันเป็นของน้อยเลยนี่
สองตัวโล คันรุ่นนี้
เกือบโลเลยนี่
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งตุ่มมัน ครั้งแรกแหกมัน
เป็นจั่งใดเนาะตุ่ม
ตุ่ม
ป๊า
โอ้ย ว่ามันปลาไหลบ่นะ
แม่น
เป็นจั่งใดบาด
เป็นปลาเลย
สิบ่ไหลออกบ่
ปลาไหลบ่ เอาไปเอาถุงแยงมาหน่อย
ตกแล้วถุงแยงบ่
ไปเอาถุงแยง
เอาถุงแยงก่อนเด้อ
จ้ะ
เอาอีกแม่ ถุงแยง ตัดเลยเป็นหยัง
ตัดบ่
ตัดเลยเสือกยังบ่ของ ขอโทษเด้อครับ ตัดเลย
ปาดปลา
ใส่เบ็ดใส่ตุ่ม เพิ่นนี่เด้อกัดปลาผู้อยู่
แม่น
เลยล่ะ นี่ลูก ลูก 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 ใส่ลงหันละ เออ หลังนั้นถืกบ่
บ่ถืก
เบ็ดเด้
บ่ถืก สายย่าน
เอาเหยื่อใส่เด้อ ผู้เอา
เหยื่อออก
เอาเหยื่อออก เอาอันนี้ใส่ ปลาไหลใส่
จ้ะ
เบ็ด ตุ่มหลังที่สองเด้อครับ ห้องนี้ก็เคยมาแล้วครับผม
มาใส่เทื่อหนึ่งแล้วนะจ๊ะ
มาใส่เทื่อหนึ่ง ปลาซิวลอยหลายๆ ครับผม
ปลาซิวหลายอยู่เด้อ สิเข้าตุ่มจักบ่ เข้าเด้อ อุ้ย เอียน อุ้ย
หึ จักตัวแล้วเนี่ย
ตัวหนึ่ง
หึ เอ้า ปลาซิวบ่เข้านะ
บ่ เอียนเข้าบ่จัก
ตื่นเพิ่นนี่แหละซะ อู้ ตัวบ่งามเลย
ป๊าด ส่ำกันกับถืกเบ็ดเลย
เบิ่งข้างในก่อน บู๊ตัวงาม
ปลาซิวตื่นดิน
ออกเบิดเนาะปลาซิวเนาะ
<laughs>
คันมีเพิ่นนี่ครับ
เพิ่นไล่กินเนาะจ้ะ
เพราะว่าตุ่มก็มีหลายฟอง
เปี
โอ้ เทใส่
ใส่
เอาย้ำมาอีกย้ำมาอีก บ่ได้ดอก บ่ทัน
ใส่นี้เลย
เทปลาใส่ กระตายจังเศร้าเอาก็ได้
ไว้จะได้อ้าย
บ่ไหวดอก
คูบซอยกันเด้อ
บ่ไหวเท เอาหยังมาไว้ บ่ไหวนะ มันนี่มันสิไหวซ้ำน้องเพชร มีขี้ดินทราย
จับง่ายเนาะ
เทคนิค นะ
สามตัวเลย
3 ตัวโล
ในโลเลย
มันโลนะคันปานนี้ น้องเพ่น เสือกเข่ง
เข่งบ่
เสือกเข่ง ไปยกเบิ่ง
เข่งใหม่หรือเข่งหยัง
โอ้โหแล้วไปเบิ่งดิ ปลาซิวหลายหลายหังบ่เข้าตุ่ม ดิ้นแล้วน้องเพ่น
ยังดิ
เสือกเข่ง กลัวเบิ่ง
ส่งของก่อน
ปลาซิวมีอยู่ครับหังบ่เข้าเด้อครับ ถึกบ่ ยกขึ้นเบิ่ง หลุด
หลุด
เบิ่งที่ละปลาซิว
โอ้ย
หัวปันหมอน
น้ำบุกๆกว่านี้ก่อน
บ่ยอมเข้าเลยครับ
เหลือบ่
กำลังใส่เทื่อเดียว ว่าตุ่มหลังนี่เบิ่ง บ่แม่นว่าโหได้ปลาซิว หลายคักครับผม
มีแน่อยู่ดอกหลัง
มีบ่
จัก อ่ะ มีแน่อยู่
มีแน่ครับ
โป่งก็ถือกัน
ตุ่มก็มี
ปลาซิวหลายอยู่หั่นบ่เข้าตุ่ม
บ่เข้าก็บ่เอาแล้ว นี่บ่เข้า เอาทอแต่เพิ่นเข้านี่นะ
เอาซ้ำเพิ่น เอาซ้ำเพิ่นให้นี่ล่ะเนาะ
เอาเบ็ดก่อนเด้อข้าวหนึ่ง ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ นี่
บ่มีหยัง
โง่ไก่คือหลุด
บ่ฮู้
ปลาไหลเลยนี่ เข้าแล้วก็ออก
แม่
เนาะ
ปลาไหลนี่นะ
บ่มีหยังเด้อครับ เข่งเด้อครับ จักสิถืกจักบ่ เบิ่งลักษณะแล้วตึงครับผม
จักเข่งหยังเนาะจ้ะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแนวเข่งแนวถืกบ่ฮู้ นำสายลงเลยอีแม่ บ่เลิกดอก
บ่อ้าย
ของใหม่หรือของหยัง
หลุดเลย
หลุดเลย หลุดบ่
หลุดแล้ว
หลุดแล้วเพิ่นว่า ปลากั้งน้อยบ่จักดอก
แม่น
เป็นจั่งใดเบ็ด หึ ญาติกองแรงบ่
จ๊ะ
ถืกบ่
บ่ถืก
บ่ถืก ไปเอาตุ่มเลย ตุ่มก็ปลาลอยอยู่ครับ แต่ว่าจั่งบ่เข้าปานใดเนาะน้องเพิ่น
กินเหยื่อบ่
หลังนี่คือจั่งตีงแน่อยู่ เข้าอยู่ บ่เท่าที่ควรครับผม
ตีงอยู่บ่
ตีงอยู่
ถืกบ่เนาะ สองสามตัว
เออ ส่ำนั้นก็เอาละ ปลาซิวเขา
มื้อนี้ปลาบ่เข้าตู้
ไข่อยู่ได้เอียนเนาะ
จ้ะ
แต่บักลวยลายอยู่ดอก โอ้ย เสือกคือเข่งๆ น้องเพิ่น เข่งเด้อ
เข่งหยังบ่เนาะ
เข่งซื่อๆ บ่ ของบ่อีแม่
ของ
ดึงมาได้บ่ ได้อยู่ดอกนั่น โอ้ ไม่
บ่แน่ถือ
ถือเอียน ปลาไหล บักลวยลาย ข้าวไผ่แหวอยู่
ขึ้นแล้วบ่
เห็นแล้ว หน่อยก็เอียน โอ้ย เกี่ยวขนาดเกี่ยว
เกี่ยวค่ะ
หยังคือเห็ด ดึงหยังน้องเพ็ญ
ของไม้
โอ้ ของไม้ เอียนก็บักลวยลายจับไปใหม่บ่ ใช่ล่ะ ปลด ปลด ขาด ล้างน้ำออกนะ
ฮะ
ล้างน้ำออกนะ
ดูลาย
ตัวงามเนาะ ใส่ลูกตาล ไปเลยหลัง คือบ่น้องขึ้น
เดือดนี่ได้ละ
ดินบ่
ถือเพียงเย็น
ตุ่มคือแข็งแห้ง
ก็สิถือหน่อยถือหลายแล้ว
แม่นออกแล้วบ่อีแม่
ฮะ ออกบ่อู้ อู้ อู้อู้อู้ตุ่มหักละอ้าย
ตุ่มแตกตุ่มแตก
หัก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 
ตุ่มแตก
อู้
โอ้ยจอมไปก่อนจอมไปก่อน
อู้ อู้ปาดปาดปา
โอ้ยตุ่มแตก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 
ดตุ่มหัก อู้อู้
โอ้ย
พออีแม่
เอาเขาไปเบิ้ง
อู้ตุ่มหักเลยนี่
ไปเบิ้งลักษณะตุ่มอ่ะยกปุ่มมือเกเด้ ปาดโถ
อู้หนักหนัก
เอาเบิ้งทางในก่อน
ตุ่มเพเลยอ้าย
ปึ๊บ ปาด
อู้
อีพ่ออีแม่
คักเนาะ
ปลาตัวเดียวเลย ปลาขาวหม่นครับผม
โอ
ใส่กระตามันสิเต็มติ่งๆเลยวะนี่
้ บ่เต็มแล้ว
ฮะ
หมานหลังหนึ่ง
ใส่อยู่บ่
หลังนี้คือหมานแท้
เอาไปใส่เทิงใส่เทิงปะ
ฮะ
ใส่เทิง
อุ้
คุณเอาขึ้นเทิงไปสิ
ย จะปิ่งแสบคัก
มา
อู้ตุ่มเพเลยอ้ายตุ่มหัก
หักแล้วบ่
หักแล้ว หักแล้วหักแล้ว อู้
นั่นหลังหนึ่งสิหักอีก
เอาเป็นแปลน
เทก่อนบ่
เท่ตัว
เอาถุงยางออก
โอ้ย ตายละบาด
เททับกันโหลด บ่ได้ เต็มกระตาละบาดนี้
เต็มอีหลีนั่นล่ะ
โอ้ขอดูปุ่มเดียวดิ <laughs> เอา โอ้ยหลังนี่เห็ดคักเลย โอ้ย
ค่ะอู้สั่นเลยอ้าย
สั่นบ่
สั่นแล้วถือหลายแฮะ อู้ย
เต็มกระตา
เต็มตา เอาลังนั้นมาเลย
แม่มาดิ
ไป
ปกเอาตุ่มปกไว้ก่อนตุ่มปกลังนี้ไว้
มามามา
เอาเบ็ดให้แน่เอาเบ็ดให้แน่น่ะ
มารุ่นลังนี่
เอาเบ็ดก่อนน่ะมันถือปลาหยังน่ะ
เด็กรุ่นตุ่มแห่งเดียว
เออตุ่มเอาเบ็ดซะก่อน
ตุ่มติงไอ้ตุ่มติง
ติ้งไง เบ็ดซะก่อน
อุ้ยปลาอีหยังลอยอยู่นะ
ใช่
นั่นนี่ตุ่มน่ะ
ปลาขาวเนี่ย
เดี๋ยวสิไปลุ้นเดี๋ยวนี้ละ
ปลาขาวม่นปลาขาวม่น
นี่ก่อน
ว่าแผนก็ได้ นะ
ฮะ ฮะ อู้ย
อีหยัง
เป็นจังซี่
คือตายก็มี
ตายก็มีโอ้ โอ้ น่านปาด
เอา คือจังใส่บ่เลย
บ่เลิก หมูสัวปะจ๊ะ
คือ เอามาถอกใส่ สิกูว่าเบ็ดละบาด อู้หลังนี่ก็เป็นของข่อยเลยนี่
อุ้ยนั่นหักอีกแหละ
หัก <laughs> ต้องมาฮุบก่อนเนาะอีแม่
โอ้ยตุ่มหัก
หักเบิดเลย
สอง บ่ได้เมื่อนำเลย
สองหลังนะ
กลับบ้านไม่ได้แล้ว
ถือคักเนาะหลังนี่
โหดทู
ปลาขาวไทยก็มี นี่เขามาจังไง
เออ ปลาขาวอีไทยก็ถึกตุ่ม ได้ล่ะ
นี่เด็กตัวหนึ่ง ปลาอีไทยเด้นี่น้องเพ่นนี่ ปลาตัว
พอดีละปิ้ง
ปิ่งเนาะ
มีแต่รุ่นปิ้งรุ่นปิ้ง โอ้ย ผักสองหลัง
ขออนุญาตเด้อครับมื้อนี้
หมานสองหลังแล้วจ้ะ
มานสองหลังครับผม
เต็มตา
กระต่ายบักใหญ่เอ้ายกกระต่ายอีแม่เบิ่งนะ
อุ้ย
เอ้า
สองหลังเต็มตาโอ้โห
เท่าไหร่
บ่แม่นสิหา6 โลพุ่นบัดนี้
โอ้ยเนาะเอาออกเลยนะ เอาเนี่ยปกไว้
สองหลังรู้เรื่องเลย
ครับผมว่าขออนุญาตอันไปเก็บเบ็ดก่อนครับผม ครับผม
ได้คุณนะ
ปลาเด้อ
ยังเป็นแผลเลยเนาะ
เดี๋ยวบอกให้เพิ่นบ่กล้าขึ้น นะครับ มีแต่ปลาเลยนะ
นี่จะปลา
คักในนี่ แต่ว่าบางตัวกับเขาบางตัวกับบ่เขาเด้อครับ หลาย
มันเป็นลักษณะเป็นจุ่มเลย โอ้ยมาเป็นหมอกเลย
ว่าเป็นหมอนๆเลย
ตามมาอีกเด้อ
หึ
ตามมาอีก
บ่
นอนบ่หลับ
โอ้ยเมื่อย บ่ทนย่าง ปวดขาได้อีแม่
บ่ปวด
เอ้า
เอาหมองมาลงเลย
ไป อวยเถอะ
อวยเลยเด้อจ้ะ
ครับแต่ว่าปลาไหลผมเอาไว้ลุมเนาะ
แม่น
ครับบ่ได้เอาขึ้นมานำครับผมเพราะว่า
ปลาไหลก็ได้4-5 ตัวเนาะจ้ะ
ครับประมาณ
5 ตัวเนาะอ้าย
ตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะมีแต่5 ตัวเนี่ยประมาณ2 โลกว่า
แม่นครับ
เอียนจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆแม่นจ้ะ
มักรวยหลาย แต่ว่ามื้อนี้เอาให้เบิ่งตั้งแต่อันนี้ครับผม
ปลามื้อนี้นี่อลังการแฮะ
ครับลงเมื่อจังสิถ่ายปลาไหลให้เบิ่งเพราะว่า
แม่นจ้ะ
แต่ว่าผมสิปิดคลิปไว้ก่อนเนาะ
ข้ามปลาเพิ่นสดเนาะจ้ะ
ครับผมย่านปลาบ่สดครับผม
จ้ะ
เพราะว่าเอาไว้ทั้งหลุมเอามานำมันก็
ลูกหลานโศกหมานสองหลังเด้อจ้ะยกตุ่มจนสั่น
สองหลัง
เนี่ยสั่นเลยวันนี้ยกตุ่ม
หักทั้งสองเนาะ
จ้ะหักทั้งสอง
ครับถือแบบหลังละ5 โลหลังหนึ่งประมาณ 4-5 โล
แม่นจ้ะ
ครับผม
5 โลได้เนาะจ้ะหลังหนึ่ง
อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณ เบิดทุกหม่องทุกบ่อนครับผมทั้งในและต่างประเทศทั้งพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งเบิดสุขุสุขคนล่ะครับผมก่อนเสียเวลาพาจากกะขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ